สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่น้องนะครับทุกคนนะครับได้มารู้จัก สถานที่พักผ่อน คือกระท่อมที่นี่พอดีนะครับ กับเปิดประตู รั้วเข้ามาก่อนเลยนะครับ ก็จะเจอเนี่ยฝั่งทางนี้นะครับเป็น กองฟาง นะครับที่ได้เตรียมไว้ สร้างบรรยากาศนะครับ ข้างๆก็จะมี แปลงดอกไม้นะครับแล้วก็แปลงผักนะครับ แล้วก็โรงจอดรถ รวมถึงป้ายนะครับ ส่วนหนึ่ง เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือ ก็จะเป็นที่ตั้งของศาลพระภูมินะครับ แล้วก็ ศาลเจ้าที่ตายายนะครับ มีดอกมงดอกไม้นะครับกำลังบานนะครับ มะม่วง อันนี้เป็นเขียวใหญ่นะครับที่ปลูกไว้นะครับ รวมถึง ถัดมานะครับก็จะเป็น ต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวาน ป่า นะครับอันนี้ที่ตอนไว้นะครับ แล้วก็ต้นลำดวนนะครับ ต้นจานนะครับ ต้นจันผาสวยงามนะครับ อันนี้เป็นต้นแปะนะครับ ต้นแปะที่ อบต.กิจนะครับอบต.เชี่ยวชาญนะครับ ได้ มอบให้นะครับ รวมถึงของสะสมเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ต้นตะโกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระท่อมนะครับ ก็จะมี โคมไฟมีตะเกียงนะครับ เป็นของสะสม ไว้นะครับ อันนี้เป็นป้ายนะครับ ที่นี่พอดีนะครับ ป้ายชื่อกระท่อม นะครับ ที่ได้ ทำชุดแรกเลยนะครับ ที่ได้เตรียมไว้ อันนี้เป็นบรรยากาศ ภายนอกนะครับ มีต้นพลูต้น อันนี้เป็นต้นแคนานะครับ เป็นสระน้ำ ต่อไปนะครับ เราจะเดินขึ้นไปดูนะครับ ชั้นบน ชั้นแรกก็จะเป็นปูนนะครับ ท่อนต่อไปก็จะเป็นพื้นไม้ ครับ เดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในนะครับไปดูข้างในห้อง นะครับข้างในก็จะเป็น จุด สะสม นะครับ อันนี้จักรเก่าๆนะครับ อุปกรณ์เก่าๆ นี่เป็น เงินเก่านะครับที่สะสมนะครับ ตะเกียงนะครับตะเกียง ไว้ส่องกบส่องเขียดนะครับ นี่จะเป็นช้อนเก่าๆนะครับที่สะสม จะเป็นรูปเก่าๆนะครับรูป ในหลวงราชินีรัชกาลที่ 9ย้อนยุคนะครับเก่าๆ ครับนี่เป็นตู้ครับ พระนะครับ ที่สะสมนะครับข้างในก็จะเป็นพระเป็นอะไรเก่าๆนะครับที่สะสมไป นะครับ อันนี้หุ่นชักหุ่นเชิดนะครับจากพม่านะครับตอนที่ไป พม่า นะครับ